สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ผ่านระบบ เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ไฟว์ ครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไอ้ปืนใหญ่ครับอาร์เซนอลก่อนที่จะไปรับชมนั้นฝากเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ พูดคุยกันว่าคู่นี้เชียร์ทีมไหน มาดูบรรยากาศในสนามครับ วันนี้เจ้าบ้านฟูแล่ม มาในชุดสีขาวครับ ส่วนอาร์เซนอลมาชุดสีขาวแดง ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันครับ เป็นฝั่งอาร์เซนอลได้เขี่ยบอลบุกจากขวาไปซ้าย รายชื่อ line up รอขึ้นมาด้านล่างนะ ก็เป็นการจำลองแมตช์และพากย์บอลผ่าน เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มาดูจังหวะนี้ครับตรงกลาง
We've got two
เขี่ยบอลให้ฟูลแลมครับทางด้านอาร์เซนอล
anticipating a really good game. The atmosphere is
เอฟ ซี คู่ นี้เชียร์ทีมไหนครับ
before kick-off,
พูดคุยกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์พูด
disappointed.
พิมพ์กันเข้ามา บอลอยู่ที่ฝั่งซ้ายของโรบินสัน โรบินสันในกรอบเขตโทษเราวิลเลจ่ายติดจังหวะนี้โอ้โห เกือบไปครับอาร์เซนอล บอลไปคุกคิก ใน กรอบห้าหลาออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของฟูลแลมครับเจ้าบ้านโดยอเดเปเรล่า ดูภาพจาก เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ครับ PlayStation ไฟว์ คมชัดลูกเตะมุมของฟูลแลม โดยอันเดสเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษมงใส่ไปกับเบมดิลลี่ จังหวะสองเป็น ดิว ผู้เล่นฟูลแลมเก็บบอลฝั่งซ้ายมาได้อยู่ไม่ได้ครับ เป็นไว้ อาร์เซนอลในคลองบอลบริการโดนลุมสามเสียบอลในกรอบเขตโทษเรามิเนสตรงกลาง ไม่ผ่านเกเบลครับโอ้โห ฟูลแลมจังหวะนี้ เป็นครั้งที่สองครับบุกใส่อาร์เซนอลแต่ยังไม่มีโอกาสยิง บุกต่อเนื่องมาที่เปล่าฝั่งซ้าย วิลเลียน วิลเลียมกลับมาเจอทีมเก่าเก่าหรือเปล่าอาร์เซนอลวิลเลียม ฝั่งซ้าย วิลเลียมออกมาในกรอบในกรอบโทษอันเดเปล่าขึ้นกับไปวิลสันเฮนรี่วิลสันเปิดเท้าซ้ายโค้งๆเสาสองขึ้นมงเรียบร้อยครับฟูลแลมคาสตาเน่ go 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 ครั้งที่สามครับบุกขึ้นมา เป็นการเข้าทำครั้งที่สามของฟูลแลมครับเป็นประตูครับจากแบ็คขวาคาสตาเน่ฮะ ลูกเปิดของเฮนรี่วิลสันครับ เปิดขึ้นมาให้คาสตาเน่มาดูภาพช้าครับ
Alive to the situation, he makes good contact with the ball
เปิดเท้าซ้ายโค้งๆเสาสองขึ้นโอ้โห
That's a nice headed goal.
ขึ้นสูงกว่าซินโก้ด้วยกดหรือเปล่าจาน มีการกด หลังของซินโก้หรือเปล่าฮะจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวครับ ฟูแลมหนึ่งอาร์เซนอลศูนย์ครับจากคาสตาเน่
And they have work to do as they try to
อาร์เซนอลบอกไม่เป็นไรครับยังมีเวลาครับเวลายังเหลืออีกเยอะ เพิ่งผ่านไปสิบนาที
An encouraging
บอลอยู่ที่เกเบรียล มาร์ติเนลลี่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องเราก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมความบันเทิงเท่านั้น ฝั่งขวา มาอีกครั้งครับฟูแล่ม
Well, had no intention of losing out.
ยูสัน ไปผ่านซินซิโก้ จ่ายขึ้นมาฝั่งซ้ายเกเบรียลเตนลี่ตัดไปตรงกลาง
Effective challenge.
ตัดขึ้นมาให้เอ็งเกเทีย มาเตนลี่ครั้ง
Martinelli.
มีพื้นที่จ่ายให้โอเดการ์ดในกรอบเขตโทษเท้าซ้ายยิงติดทิมริม
Real defensive resilience.
ซาก้าเปิดก็ยังติดอีก ฝั่งขวา เป็นไว้เติมขึ้นมา ออกมาที่โอเดการ์ดไม่ผ่านจามิยะ ยังเป็นบอลของ
Now they have possession in a good area of the pitch.
อาร์เซนอลเกเบรียล กองหลังเติมขึ้นมาสูงจังหวะนี้ในกรอบเขตโทษของมาร์ตินเนลลี่ติดซุปเซฟเบนเลโน
Martinelli. Still alive.
เบนเลโนก็ผู้รักษาประตูเก่าของอาร์เซนอลครับ
Awarded to Arsenal.
มาคู่เจ้าตัวเสียดาย จังหวะนี้บุกขึ้นมามาดูภาพช้าครับ มาร์ตินเนลลี่ยิงโอ้โหลูกนี้เข้าซอกคอเต็มๆครับ แต่เบนเลโนบอกไม่เป็นไรครับ เป็นลูกเตะมุมของอาร์เซนอลจังหวะนี้
Taken short.
แอเวต ที่ซาก้า ในกรอบเขตโทษเกเบลเติมขึ้นมาสูงครับกองหลัง
Gabriel.
แอเวต เสียบอลให้ทีมริม
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
จ่ายมาฝั่งซ้ายโรบินสัน โรบินสันบิ๊กซีครับอ๋อไม่ใช่ทีมริม
Harrison Reed.
ลิด ยิว ผมที่คาซาเน่ครับคนที่มงประตูให้ฟูลแลมขึ้นนำอาร์เซนอล
Castagna.
ฮะฝั่งขวา
On the ball, stop.
คาซาเน่ครั้ง
Timothy Castagne. A good effective pressure high up the pitch.
คืนกลับไปเริ่มกันใหม่ที่เบลเลโน เบลเลโนอ๋อเกือบช้าไปครับเปิดขึ้นมา วิลเลียมเก็บบอลลงโรบินสันฝั่งซ้ายของฟูลแลมครับ
Ball retention so important.
ฟูลแลมฝั่งซ้ายโรบินสันพาขึ้นมากระชากจังหวะนี้ฝั่งซ้าย
And continues his run.
ไม่ผ่านเบนไว้ฮะจังหวะนี้ผู้ ตัดสินเป่าฟาว
Awarded there by the referee.
เป็นอาร์เซนอลครับไปตัดฟาวของฟูลแลม ลูกฟรีคิกทางฝั่งกลับซ้ายครับ โดยจะมีอันเดรเปล่าเปิดเข้ามาลุ้นครับ ดูภาพ จาก เอฟ ซี ยี่สิบสี่ครับ จังหวะนี้ฟรีคิก กราบซ้ายของฟูลแลมอันเดรเปเรล่า มองหาเพื่อนในกรอบเขตโทษแล้วก็เปิดเข้าไปขึ้นมงซาลมาซิลบา
Not really the ideal clearance.
จังหวะสองเป็นอาร์เซนอลสวนกลับโอเดการ์ดสวนกลับได้ไหมซิงโก้ฝั่งซ้าย
Keeping possession of the ball with authority.
ซินซิงโก้ซินซิงโก้ ไม่มีเพื่อนอยู่ด้านหน้าครับขึ้นเกมไม่ได้ต้องเริ่มกันมาที่ดิคไลฝั่งซ้ายครั้ง
Alexander Zinchenko.
ซิงโก้ ไปที่เกเบล
It's with Gabriel. Well, being pressed here.
เกเบลจะเลี้ยงไม่ผ่านอเดเบล่าตัดบอลมาได้อันเดสฟูลแลม ช่วยโอกาสจังหวะตัดบอลครับ
Pereira.
ออกไปที่โรบิเลส
Raul Jimenez.
ลาอูในกรอบเป็นโทษลีดทีมลีด
Reed. Pereira.
ลีดครับขออภัย ที่เป็นไล่ครั้ง
Wilson.
ลีดครั้งไม่ผ่านซิงโก้
Defending.
ต่อบอลเข้าทำจังหวะนี้ของฟูลแลมครับ ไปติดจังหวะสุดท้าย
Pressure exerted, but he keeps the ball.
อาร์เซนอลตัดบอลออก ได้ไปอยู่ฝั่งขวาจ่ายทะลุช่องมาที่บุกโยซาก้าไม่ถึง ไม่ผ่านผู้เล่นฟูลแลมกองหลัง
Tim Ream.
นิ่มๆผ่านแล้วสามสิบนาทีครับสกอร์ฟูแล่มหนึ่งอาร์เซนอลศูนย์
Robinson. Well, it's a really poor challenge.
ดูจากลูกเกมจังหวะนี้ฟาว
Now, what's the referee going to do about it?
ใบ เหลืองของ เอ็นเค ที ฮะไม่ ทราบว่าไปจะฟาว
Well, the card is out, and it's yellow.
จังหวะไหน ไปมาดูภาพช้ากันภาพช้าฟาวจังหวะไหนครับ ภาพช้าจังหวะนี้โอ้โหเข้า อาจจะยกเท้าไม่สูงนะแต่เข้าไปทั้งตัวครับจังหวะนี้ฟาวใบเหลืองแรกของเกมนี้ครับ เป็นของผู้เล่นอาร์เซนอล เอ็นเค ที เริ่มเปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมาไม่ ผ่าน
There's a living, breathing example of positional sense.
มีแค่ไรครับ บุกุโยซากะ
Ben White.
ตามที่เป็นไว้ โอดิการ์ดในกรอบเขตโทษ
Verdict is offside here.
จังหวะนี้ฟาวครับ เอาล้ำหน้า โอ้ล้ำหน้าไปครึ่งตัวของโอเดการ์ดฮะครึ่งตัวพอดีครับ วี เอ อาร์ เช็คลูกนี้ครับล้ำหน้า เบลเลโน มาที่ทีมนิ่ม
That's very effective, good high pressing.
ฝั่งขวาบุกุโยซาก้าอาร์เซนอลบุกขึ้นมา โอเดการ์ด ออกส้นมาที่เบนไว้ เบนไว้ไม่ผ่านผู้เล่นฟูแล่มครับสวนกลับมาที่เดนเปล่า เดนเปล่า เอาบอลขึ้นมาฝั่งซ้ายครับเอาเพิ่มเติมที่วิลเลียม วิลเลียมจ่ายมาที่ลาอูกิมิเนส ลาอูกิมิเนสจะเลี้ยงก็ไม่ผ่านผู้เล่นอาร์เซนอลครับจังหวะเมื่อสักครู่เลี้ยงหลบไม่ผ่านนะ
Saliba.
เป็นบอลครับอาร์เซนอลอาร์เซนอลก็ขึ้นเกมไม่ได้ครับต้องไปย้อนที่ตรงกองหลังกันไหม บริการ
Ben White.
เกมฝั่งขวาเป็นไว้ไม่ผ่านวิลเลียม
From Fulham to win it back.
วิลเลียมตัดบอลมาได้ จ่ายทะลุช่องมาจังหวะนี้แรงเกินไปฮะ
Play to break it up.
บอลไปถึงระยะ เปิดยาวขึ้นมา มาเกเบรียลเทลลี่มงหนุนเข้าไปฮะ ขึ้นเกมไม่ได้ครับอาร์เซนอลต้องอาศัยการเคาะบอลหาช่องเข้าทำฮะ หาช่องขึ้นมาครับเคาะบอลตักมาฝั่งขวาจังหวะนี้เอาบอลลงสวยบุกุโยซากะ ซากะจ่ายมาที่เอ็นเคเทียเล่นกับโอเดการ์ดโอเดการ์ดเท้าซ้ายเท้าซ้ายโอเดการ์ดโอนไม่ผ่านฟูแล่ม สวนกลับ เดเปล่าอันเดสอันเดสเปล่ายังออกบอลไม่ได้ อันเดสของบอลไว้จ่ายตรงกลางมีพื้นที่ครับเจ้าปาลินยาตักไปฝั่งซ้ายโรบินสันเติมมา โรบินสันโรบินสันล็อกย้อนกลับมาที่ปาวินยา วันทูในกรอบโทษเราคุมิเนสบอลยังไม่ออกครับออกไปแล้วฮะเป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมา ครึ่งแรกทดเวลาสองนาทีครับนี่ ผู้เล่นตำนานในตำนานของอาร์เซนอลครับ อย่างวันนี้มาดูอะไรเนี่ย จังหวะฟาวครับโอ้โห เข้าทั้งตัวฮะ ครึ่งแรก ครบแล้วสี่สิบห้านาทีทดเวลาสองนาที รูปเกมดูจากรูปเกมเป็นฟูแล่มเหนือกว่าเยอะครับ เจ้าบ้านวันนี้ เอาจังหวะนี้ตัดบอลได้ในโอ้โหเรียบร้อยครับจุดโทษ ไปเล่นพลาดกันเองครับ ลาอูมิเลตัดบอลไปในกรอบเขตโทษแล้วก็โดนเสียบจังหวะนี้แกเบี้ยวใบแดงครับ โอ้โหไปพลาดกันเองครับผู้เล่นอาร์เซนอล
Penalty all day long.
ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกด้วย
Quite for sure.
ตรงนี้มาดูภาพช้าครับโอ้โหเสียบสองเท้าตัวสุดท้ายตัดเกมก็ใบแดงฮะ มีการปรับแผนครับอาร์เซนอลบูโยซาก้าออกส่ง ไทยมาเนี่ยเบอร์สิบห้าครับจาคอบอะไรเนี่ยครับ ไม่ทราบชื่อครับขออภัยด้วยครับ เอฟ ซี อาร์เซนอล จังหวะนี้ฟูลแลมได้จุดโทษ
Lead here.
เปเรล่ายิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ก่อนหมดเวลาครึ่งแรก ยิงช่วงทด เจ็บเวลาครึ่งแรกครับ จากอันเดสเปเรล่ามาดูภาพช้า
But the goalkeeper dives early, and that's why it goes straight down the middle.
จาก ไอโปรโมชั่น เอฟ ซี ยี่สิบสี่โอ้โหยิงไปแต่ตรงกลางฮะ
What a good penalty. Watch the goalkeeper all the way.
เปยาพุ่งผิดทางครับ ต้องจับมาที่ผู้การฟูลแลมฮะปรบมือ ฟูลแลมผู้เสียนเป่านกหวีดจบครึ่งแรกครับสี่สิบห้านาทีฟูลแลมนำอาร์เซนอลอยู่ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์ ก็ระหว่างพักครึ่งก็ไปรับชมบรรยากาศจาก เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ครับแล้วก็รอติดตามครึ่งหลังกันต่อ
He has to impose himself on this game. He's been far too quiet so far. If they are to get back into this, he needs to make something happen and start getting some shots away.
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผ่านระบบ เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ไฟว์ ฟูแล่มพบกับอาร์เซนอล ครึ่งแรกฟูแล่มนำอาร์เซนอลอยู่ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์แล้วก็ผู้เล่นเหลือ ฟูแล่มมากกว่าหนึ่งคนครับ เนื่องจากอาร์เซนอลไปโดนใบแดงฮะเริ่มเกมครึ่งหลังทั้งสองทีมยังไม่แก้เกม เป็นฝั่งอาร์เซนอลครองบอลจังหวะนี้ผู้เสียให้ลูกเป็นลูกได้เปรียบ บอลขึ้นมาเบนไว้ฝั่งขวา ขึ้นเกมไม่ได้ครับอาร์เซนอล ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างครับหลังจากพักครึ่งแรกมา ฟูแล่มก็ มีการเป็นตัวเช่นกันบอลอยู่ที่เลวิสันเปลี่ยนไปฝั่งขวาคาสตาเน่เติมขึ้นมา คาสตาเน่ย้อนกลับมาที่วิสัน วิสันอีกครั้งหลุดไปในกรอบประโทษเอาซ้ายไม่ผ่านดิเคไล อาร์เซนอลครองบอลออกที่เอ็นเทีย ตามที่โอเดการ์ดขึ้นเกมไม่ได้ครับอาร์เซนอล
Alexander Zinchenko.
วันนี้อาร์เซนอลในเกม รู้สึกว่าต่อบอลกันจะขึ้นเกมไม่ได้ฮะ บอลของฟูแล่ม
And now Willian coming into it.
วิลเลียม วิลเลียมอีกครั้ง
Just wasn't going to get that
วิลเลียม ฝั่งซ้ายโรบินสัน
He has time to
โรบินสันจอดกลับไปในกรอบตัวจะยิงไม่ผ่านเบนไว้
over. Fizzled out.
บอลอยู่ที่ซาลิบ้าอาร์เซนอล ออกมาที่ไค
Well, you can tell what the fans think of that decision.
ฮาเวต
They're certain it should have been a penalty.
เอ็นเคเทียตรงกลางรอเพิ่มเติมขึ้นเกมไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับมาเริ่มกันใหม่ครับ
William Saliba.
ซาลิบ้า
White.
เบนไว้ ขึ้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ไม่ผ่านครับตรงกลางยิ่งแน่นไปใหญ่ครับ
Odegaard.
โอเดการ์ดออกไปที่เคเบมดิลี่ไคฮาเวต
Havertz.
ไคฮาเวตฝั่งขวาเติมแล้วครับยังไม่จ่ายยังไม่ออกมาที่เบนไว้
Big part of his game.
เบนไว้ล็อกวนจังหวะนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงฟาวครับ
Kick here.
เป็นลูกฟรีคิกทางกาบขวาของอาร์เซนอล ต้องลุ้นจากลูก set piece แบบนี้แหละครับอาร์เซนอล เนื่องจากของเกมต่อเกมบุกขึ้นไปไม่ได้ครับ ต่อเกม อยู่ดีๆก็โดนผู้เล่นฟูลแลมดักทางไว้ได้ จังหวะนี้ลูกฟรีคิกครับจากโอเดการ์ดเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษ โอเดการ์ดเปิดเข้าไปตรงกลางขึ้นมงสักมาทีมริม
Oh, last-ditch
จังหวะสองเป็น
at its very finest.
อาร์เซนอลครับคลองบอล โอเดการ์ดอีกครั้ง ฝั่งขวาย้อนกลับมาที่ดีแคไล ดีแคไล
And here's Saliba.
ผ่านไปแล้วหกสิบนาทีครับสกอร์ยัง เหมือนเดิมฮะสองประตูต่อศูนย์จากครึ่งแรก
Defending.
ครึ่งหลังมาก็ยังไม่มีโอกาสชัดเจนมากเท่าไหร่
twenty minutes to go.
ฝั่งขวาฟูแลม มิสัน
Plenty of support here.
ออกมาที่คาสตานี่
Raul Jimenez.
ในกรอบเขตเอ่อหน้ากรอบเขตโทษ เรากิมิเนสเลี้ยงไม่
Well, that's how to keep the opposition at bay.
ผ่านยังเป็นวิลเลียมฮาเลมิสัน
Really determined play to hang on to it.
มา ช่วยซ้อนไว้ได้ หน้ากรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษ
Wilson.
เลียมิสันอีกครั้งเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษมงจังหวะนี้โอ้โหเดวิลยาพุ่งเซฟไว้ได้ครับ
Nothing untoward.
โอกาสครึ่งหลังของฟูแล่มฮะตรงกรอบฮะแต่ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูดาวิดยาครับ เอาพลาดครับอาร์เซนอลเอาจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาว
Arsenal free kick.
เป็นฟูแล่มไปฟาวอาร์เซนอลครับมีการเปลี่ยนตัว แฮร์รี่วิลสันออกครับฟูแล่ม ส่งเบอร์สิบสี่ลงมาแล้วก็อาร์เซนอลเอ็นเคเทียออก ส่งเกเบลจีซุดลงมาครับเบอร์เก้า การเปลี่ยนตัวแก้ทีมแก้เกมทั้งสองทีมครับ อาร์เซนอลเปิดไปฝั่งซ้ายโอ้โหเพื่อนยัง
Touchline for what will
เตรียม ตัวไม่พร้อมครับเปิดลูกนี้หลุดออกข้างไป อาร์เซนอลส่งเกเบลจีซุดลงมาแล้วครับกองหน้าที่มีความเร็ว
Bobby Reid.
ไปมาเรากิมิเนส ตรงกลางวิลเลียม
Willian.
วิลเลียมกระชากมากระชากจี้เข้าไปจี้เข้าไปออกไปที่โรกิมิเนสนักกบโทษยังเป็นบอลของฟูแล่มลิด
Custody of the ball.
วิลเลียมตอกส้นมาให้อันเดสไปล่าอันเดสไปให้กับลิดเราไม่ผ่าน
Defensively.
เป็นอาร์เซนอลฉกบอลออกไปครับกับเบมเตลี่ เกเบรียลเจซุส
Gabriel Jesus.
ฝั่งขวาเติม เกเบรียลเจซุสยังไม่จ่ายยังไม่ออกออกมาที่เบนไว้ฝั่งขวาเบนไว้คองบอลกระชากหนีมาได้มีผู้เล่นมาซ้ำเอายังได้อยู่เอาบอลลงเกเบรียลเจซุสจังหวะนี้ยิงตรงตัวเบนเลโน่ฮะ
To the task.
โอ้ super sub อาร์เซนอลครับลงมาสัมผัสบอลแล้วก็ได้มีโอกาสยิงครับแต่ยังไม่เป็นประตู มองนุนกลับไป มองนุนกลับมาอีกครั้งแฟลป บอลอยู่ตรงกลาง
Doing well to regain possession.
ฝั่งขวา ลิดเหมือนกันชื่อลิดเหมือนกันครับชื่อยาวไม่ทราบฮะ ลิดกับลิด เป็นตินลี่ อาร์เซนอลต้องการประตูตีไข่แตกลูกแรกมาก่อนเกเบรียลเจซุสเกเบรียลไม่ผ่านฟูแล่มออกที่เดเปล่า บอลอยู่ที่อันเดเปล่าพาขึ้นมาพาขึ้นมาเพื่อนเติมวิ่งแล้วไม่ยอมจ่ายครับโอ้โหวิ่งตัวเปล่า เติมให้ฝั่งขวาคาซานี่ออกที่เปล่าครั้งจ่ายวันทูฝั่งขวาถึงไหมถึงครับ
Possession of the ball with authority.
คาซานี่ตรงกลางในกรอบประตูมีอันเดเปล่าเท้าซ้ายโอ้โห ไม่ได้ประตูที่สามครับฟูแล่ม super save ของดาวิดเลยามีการเปลี่ยนตัว
And now they will
ลาอูจิมิเนสออก ส่ง วินิซุสลงมาครับ เปลี่ยนกองหน้านะฮะทางด้านฟูแล่ม เมื่อจังหวะเมื่อสักครู่ฟูแล่มบุกขึ้นมาไม่ได้ประตูที่สามครับ ลูกเตะมุมเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษขึ้นมงซาร์มาอาร์เซนอล จังหวะสองยังเป็นฟูแล่ม ฟูแล่มฟูแล่ม
And on to Vinicius.
วินิซุส ย้อนกลับมาติดไคฮาแวตที่เดวิดเลยา อาร์เซนอลวันนี้ขึ้นเกมไม่ได้ครับโดนผู้เล่นอาร์เซนอลขึ้นมาทั้งแผงครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคนแปดคนเก้าคนนะขึ้นมากดดัน ในแดนของอาร์เซนอลครับ
Inside the final ten minutes in this one.
ดาบิลยา จังหวะนี้ฟาวล์
Arsenal's free kick here.
เหลืออีกเก้านาทีเศษครับก่อนหมดเวลาก่อนทำเวลาบาดเจ็บมีการเปลี่ยนตัวไคฮาแวตออก ส่ง ทอสซัสลงมา เปลี่ยนตัวครับอาร์เซนอล โดนนำอยู่สองลูกฮะ แล้วก็ผู้เล่นเหลือน้อยกว่าหนึ่งคนด้วย
Oh, tremendous vision.
บอลลงเอเบจิชุดตอกส้นไม่ผ่าน
It was an errant pass by Gabriel Jesus.
บอลอยู่ที่ วินิชุดฝั่งขวา ฟูแล่ม
Well, they might be able to launch a counter-attack.
ตรงขึ้นมาลิด ลิดบัง ยังได้อยู่ออกมาที่เดเปล่าจ่ายให้วิลเลียมจังหวะนี้ล้ำหน้าโอ้โห
Can they profit from this? Well, couldn't bend his run, and the flag went up.
ล้ำหน้าครับจังหวะเข้าทำลูกนี้มีการเปลี่ยนตัวอันเดเปล่าออก ส่งทอมเคนนี่ลงมาครับทางด้านฟูแล่มเอาเดเปล่าไปพักแล้ว เวลาที่เหลือคิดว่ามั่นใจครับรักษาสกอร์นี้ไว้ได้ก็เก็บชัยชนะไป ส่วนทางด้านอาร์เซนอลต้องการประตูตีเสมอลูกแรกก่อน แต่เนื่องจากมีผู้เล่นเหลือน้อยกว่าหนึ่งคนอาจจะยากนิดนึงครับ
Alexander Zinchenko. Now in possession, Trossard.
บอลอยู่ที่ทอสซัส ทอซัดพามาฝั่งขวา ขึ้นเกมได้ไหมไม่ได้ต้องย้อนกลับไปที่ซาลิบา
Saliba.
ตรงกลางโอเดการ์ด โอเดการ์ด ขึ้นเกมไม่ได้ครับตรงกลางก็มีผู้เล่นฟูแล่มอยู่ห้าคนนะ
Alexander Zinchenko. It's with Ødegaard.
ลุม แย่งบอลครับตรงกลาง เป็นเป็นทีมครับทางวันนี้ทางด้านฟูแล่ม อาร์เซนอลฝั่งซ้ายกาเบรียลติลลี่วันนี้ยังไม่มีกระชากจากกระชากแล้วครับกาเบรียลติลลี่
Martinelli.
มาร์ตินเนลลี่วนคืนกลับมาซินโก้ ซินโก้มองกับเพื่อน เลี้ยงมา ในกรอบเขตโทษทอซัดรอดึงจังหวะให้แกเบรียลยิงติด
What a vital intervention.
โอ้เกเบรียลจีสุด โอกาสครั้งที่สองยิงไปติดครับทดเวลาสามนาทีครึ่งหลัง
Given it away.
เป็นบอลของอาร์เซนอลฝั่งซ้ายกาเบรียลติลลี่ย้อนกลับมา
Gabriel Martinelli.
เติมกันใหม่ ตรงกลางดีเคไลท์จ่ายมาที่ทอซัดทอซัดเลี้ยงไม่ผ่าน
Rice. Play to be
เป็นบอลของฟูแล่มสวนกลับมาที่วิลเลียมฝั่งซ้ายวิลเลียมกระชากกระชากมาแล้วครับวิลเลียมจี้เข้าไปจี้เข้าไปออกไปที่ทอมเคนนี่ทอมเคนนี่เสียบอลให้อาร์เซนอล ก็เป็นว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ เก้าสิบ นาทีครับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟูแล่มชนะอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์สอง ประตูต่อศูนย์
Well, Derek, it was a comfortable win in the end.
หากผิดพลาดออกชื่อนักเตะ
They deserved that victory because they dominated every aspect of the game.
ออกเสียง ไม่ถูกก็ขออภัยมาณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
Here today.
Subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไปไว้พบกันโอกาสหน้าครับสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก และ พากษ์บอล
Positive after positive, Stuart.
วันนี้สวัสดีครับ
Well, he certainly had an impact on the result, not least from twelve yards. He always looked confident, though. You just didn't expect him to miss.